นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกระแสข่าวรัฐบาลอาจยุบสภาก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ว่าตนยังไม่เห็นรายละเอียดแต่ตามกฎหมายแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาโยกย้ายพรรคการเมืองของสสหลายคนก่อนรัฐบาลครบวาระจึงมองว่าเป็นสมมติฐานที่มีความเป็นไปได้ที่สสจะย้ายพรรคหรือซักฟอกตนเองแต่ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงขั้นนั้นหรือไม่นายพิธากล่าวว่าพรรคก้าวไกลไม่มีปัญหาเรื่องงูเห่าส่วนการเตรียมตัวเรื่องยุบสภาพรรคก้าวไกลก็เตรียมการมานานแล้วไม่ได้เพิ่งจะมีเพราะมองว่าการรักษาอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นดังนั้นพรรคก้าวไกลจะต้องเตรียมตัวใน สองถึงสาม เรื่องเช่นว่าที่ผู้สมัครสสการเปิดตัวนโยบายการเมืองก้าวหน้าให้ครบทั้งเก้าเสาที่จะต้องเร่งเปิดตัวอาจจะมีการแถลงข่าวให้บ่อยขึ้นการเตรียมตัวในการระดมทุนตามระเบียบของกฎหมายเพื่อให้มีทรัพยากรในการเข้าสู่สนามเลือกตั้งรวมถึงการบริหารจัดการต่างๆของพรรคนายพิธากล่าวว่าหากมีการยุบสภาเกิดขึ้นสิ่งที่กังวลคือเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมขอสื่อสารไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องการแบ่งเขตแต่ละจังหวัดให้ชัดเจนเพื่อที่จะทำให้การหาเสียงราบรื่นผลประโยชน์จะได้ตกสู่ประชาชนให้พวกเขาได้ทำความรู้จักว่าที่ผู้สมัครในพื้นที่ประกอบการตัดสินใจได้ดีขึ้นที่เดินหาเสียงมาก่อนหน้านี้มันก็ไม่ตรงนะครับมันกลับไปกลับมาต้องไปดูว่าพรรครัฐบาลเขาเดินกันอย่างไรแล้วเราต้องไปเดินตามเขาแต่หากกกต.สามารถที่จะบอกให้ชัดว่าการแบ่งเขตเป็นอย่างไรก็จะทำให้การหาเสียงราบรื่นและผลประโยชน์จะตกอยู่ที่ประชาชนนายพิธากล่าวส่วนการเตรียมการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งห้าสอง ของฝ่ายค้านนั้นนายพิธากล่าวว่าวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคมมีการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านคาดว่าจะมีความชัดเจนถึงระยะเวลาการอภิปรายซึ่งพรรคร่วมฝ่ายค้านมองว่ายังมีประเด็นที่รัฐบาลจะต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจเช่นนโยบายให้ต่างชาติถือครองที่ดินหนึ่งไร่ปัญหายาเสพติดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมหนองบัวลำพูรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจการทุจริตคอร์รัปชันมองว่าเป็นหมัดฮุกสุดท้ายของฝ่ายค้านซึ่งมีความสำคัญมากกว่าพิธีกรรมอภิปรายธรรมดาทั่วไปโดยเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งเชื่อว่าประชาชนจะให้ความสนใจ